แม่เดียวกันกับป้า ลูกป้ากันแบบนี้แล้ว เลย น้องสาวเป็นไทยเราก็อดนำอะไรแล้วสิหาย
เฮ็ดได้บัดนี้ไปได้บ่
เฮ็ดได้ไรเนาะมันความโศกเศร้า อืมอยู่ในเฮือนนี่บ่แม่นเนาะ
ใช่ใช่ยศลมเพิ่นน่ะเฮือนแมว
ผม แมวมา
สิ้นละ
โกอาเดจาวตสังขาราอุปาทวายาปามิโนปฏิตวานิโยสันติเตตาอุ
เป็นไงบ้างถามจริงความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ มีตื่นเต้นบ้าง
นะ
นะครับตื่นเต้นหน่อยก็นั่นนะก็
แปลกๆไหมพี่
แปลกๆข้ามมาครั้งแรกครับ
อ๋อ
เคยดูแต่เจอแต่เวลาเขาเผาเออป่าช้าเป็นแบบนี้แบบนี้
อืมที่ประเทศไทยไม่มีอะไรแบบ ไปไปไปมาเลยมาเลยมาเลย เฮ็ด มันเข้าได้บ่ บ่ได้ก็บ่เข้าก็ได้ไอ้จอดนอกนี่ก็ได้ มันนี่มี จอดริมๆนี่ก็ได้ดอกมันบ่ไหวแก้วมันหลาย มาเลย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  ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ ฮอดปราสาทแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้อ่า นำกระดูกกระเดี่ยวมาฮอดบ้านฮอดเมืองแล้ว เนาะ ไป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  อ่าโธ่ คือจอดตันทางแท้นิวเอ้ย นิว คือจอดตันทางเขาแท้รถไถมาน่ะ เออย่ามันนั่นเออมาถอยมานี่
สวัสดีได้เด้อ
ไปไป
สวัสดีครับมาฮอดที่เลย
สวัสดีครับพี่ราม
สวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่ง เออเอาเอ้ยกันมาสบายดีเอ้ย โดยโดยโอ้ยเนาะ รู้สึกไงบ้างครับ ทางเข้าหมู่บ้าน
สุดยอดครับ
<sighs>
ผ่านมาได้
อ่า
เดียวกันกับป้า ลูกป้ากันแบบนี้แล้ว เลย น้องสาวเป็นไทยเราก็อดนำอะไรแล้วสิหาย เดี๋ยวมา เด็กเดียวกัน
เฮ็ดได้บัดนี้ไปได้บ่
เฮ็ดได้ไรเนาะมันความโศกเศร้า อืม เครื่องของแล้วเลยเห็ดได้ไหน ฮะเอาเมื่อเพื่อนบ่ หรือได้ไร ไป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  มีเลยบ่มียาคูจะเฮ็ดเป็นบ่ อ่า ศาสนาพุทธเนาะต้องมียาคู
ภาพมันก็สิบ่พกในเพราะว่า เป็นหม่องถิ่มขยงขยะเนี่ยก็แม่น
บ่แม่นบ่ถิ่มแต่คนที่เฮ้ยถิ่มขยะพร้อมเนาะ
มันบ่แม่นถิ่มคนอย่างเดียวเนาะถิ่มขยะนำ มันโอ้สำคิ หม่องพอยังว่า คนเฮาจังบ่อยากตายเนาะทางมาก็ยากขนาดนี้ดอก โอ้ ทางพระทางสงฆ์ท่านก็ ลำรอ เรียบร้อยแล้วที่นั่น ตรงบางตรงนั้นเป็น
เฮ็ดแบบคือคนตายอัน เอาศพมาเลยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออการราชการเนี่ยเด้อ
การเนี่ย เด้อ
น้ำเคาะทางนี้กัน โอ้ย
มันมีหอมนั่งหอม
ใส่เฮือนน้อยบ่หรือจั่งใด ฮะ
ลุงมันแบบได้ลุง
ก่อนลงเลยแล้วรถ
ใส่เฮือนนี่ก่อน
ใส่เฮือนก่อนบ่
โบดมันใหญ่กว่าเด้
เอาพ่ออาจารย์พันละก่อน
อาจารย์
หม้อนี่บ่ล้ม
บ่ล้มเพราะอันนี้มันเป็นหมอนะ
สวัสดีเด้อบ่เตียง
สวัสดีสบายดีลุงหน่อย
บ่าวนิวอาจารย์
เอาบ่ได้เอาบ่ได้
สวัสดีเนาะ ไปกูหลายคน
เข้าห้องห้องนี่บ่ลมมีคือเขา
ต้องถามผู้เพิ่นเคยเอาลงซะก่อนตัว
เอาลงมันก็มันถามมันก็อยู่น้ำมันดมแล้วมันบ่ลมบ่
ถามทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
ล้มเพราะว่าทั้งกะทั้งในเพิ่นก็เขาผ่าขาวอยู่
เอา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  จกออกมาเอาแต่พวกกระดูกแล้วจ้ะ
เดี๋ยวลงหันเนาะ
บ่ จกออกมาเอาแต่พวกกระดูกแล้วมาปอนตรงนี้
จับอุ้ย
เพราะว่ามันห่อหลายชั้นอยู่เลย ใช่บ่เป็นใหญ่ที่มันสิบ่ลง
บ่ได้ตั้งไว้นอกเลย
มีหยังมีหยังอยู่
อ๋อมันมีเอามันเป็นโตขึ้นเก่านะพอดีรถเลยเขาเห็นมุ่งใช่ยินเนี่ย แต่ว่า
นี่คือบ่มีหยังเสีย
ล้มมันเป็นโตพอดีเขาใส่เลยใช้บนบ่อแล้วมันบ่ล้มมันพอมันมีอีกชั้นนึงอยู่
บ่ใส่อยู่ลุ่มพี่บ่
เออเอาแต่ตัวน้อยนะ
อืมคิดว่าใส่อยู่ในเฮือนนี่บ่แม่นเนาะ
ใช่ใช่ยืนลมพุ่นน่ะแมว
แมวมาดึงมาคอดเป็นอมหอม
ยังอบหอมเลย
คิดว่าใส่นี่แหละเอาปูนลวดไว้นะ บ่แม่น
มาใส่ดู
ได้ก็เอาตัว
ถามถามจานบ่มีบ่ลง
ไปโอ้ บ่ลมบ่
บ่ลมบ่
ก็ดูทั้งสิ้นว่านะวัดนะ
กระดูก
เอาลาย
เอามาหมดเลย
ว่าได้ยังเฉียดไปดีเนาะ
บ่
โอ้ผมว่ามันจะยาว
จะได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันยานๆแก้เฮ็ดยานๆใหม่ก็จะได้
ยาว
อืม
บ่มันคอยลงอยู่หรอกเฮ็ดเฮ็ดทียาวลงมามันก็มันก็สิคอยยับลงลงลงอยู่หรอก
นั่นเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้ใส่ตกมือตกนั่นเลยเนาะ
คิดไปคิดอันนี้ครับ
คันคันบ่ได้ถอดขึ้นมาใหม่เลยเฮ็ดเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันยาวลงไป
ให้มันรวมยาว
ถ้าไล่แล้วก็ย่อตัวนี้ปอกขึ้นไป
เออตรงนั้นเออ
มันจังจังหักใส่ดูบ่สิดู
เออหักหัก
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าไปป้าไปในนี่อาจจะมี
หักออกเลยเลย
หักไว้
แม่ในวิน
อืมเพิ่นเอาลงแบบนี้โอ้เอาเข้าใจว่าเพิ่นไว้อยู่เพื่อนน้อยบ่แม่นเนาะ
บ่มันมีอย่างปัดออกไว้
ลงใบโกนเนาะเอาก็น้อยสุทุกขอ
โม่นั่นเพราะว่าเขาเฮ็ดให้ให้กระดูก
เหลือเลยบ่
ดีที่คุยคนเด้อ
มาย่อตอนนี้ปิดใส่บ่หรือหรือจังได
แม่น
หรือให้เพิ่นแล้วแล้วก็บ่เราสุดซักก่อนเนาะซักสุดซักก่อนก็ให้ยาตาเข้ามาบัดนี้
ที่บ้านพี่ทำแบบนี้ไหมไม่นะ
ทำเหมือนท่าไว้
ยืนงงอยู่พี่ดำใส่จวดเนาะ
โอ้สบายดีเด้อพี่เด้อครับสวัสดีครับผมคือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบนี้พิธีแบบนี้เลยเนาะยังไงมายากบ่ลำบากบ่
เอาเรื่องอยู่ครับ
เอาเรื่องอยู่นะ
ไอ้ดำผู้คนไอ้ดำใส่จวด
มักหวานเนาะ
แต่ยังมีอีกว่ามียัง
สุภาพ
เอาไว้เอาไว้ข้างล่างข้างล่าง
ให้ให้ทองให้เงินเนาะอ่าโธ่
ทรัพย์สินแล้วบ่ตน
ใส่กระดูกมาเลย
กระดูกมาครับ
พี่เนาะหนทางเข้ามากันยากเนาะพี่เนาะบ้านเฮา
ถนนบ้านยูทูบเบอร์ครับ
เออยูทูบเบอร์ ถนนบ้านยูทูบเบอร์แล้ว
ครับไม่จบครับไม่จบ
ขึ้นขึ้นตับยอน
หัวคอนนะ
ลบทางให้ทางเนี้ยทานเพิ่นเข้ามาก่อน
ยาตาเลยว่าเฮ็ดวิธีก่อนเอาวิธีก่อน
ใบนี้ใบนี้เก็บไว้ พยายามเขียนใบบอลนะครับ
ครับ
เหมือนมันต้องใช้อะไร
สำคัญ
ใบสำคัญนะ
เก็บไว้เพื่อเขา
จะลงได้แล้ว
เป็นมรณะบ่แม่ เชิญ ตะกูตะกูตะกู ตะกู
เราไปตะกูแล้วนั่งครับ
โอ้
บางเงา เอาผ้าเข่าเขา
บอกไปยังดู
เอาเขาได้บอก
เอาเอาได้ขึ้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เมตัญจะสัพพะโรกัสสมิงมนาสัมภาวะเยอปาริมานังสุตังอาโตติริยัญจะสัมปตังอเวลังอสัมปตังติทันจารังนิสินโนวัสยโนวายาวัสสวิกตามิโกสัสติโหมาเมตังวิหารังอิธามาหุติตินจาอนุปกามาสีลังวัตัสเนนะสัมปันโนเมสุยาเกตังนาหิสตุขปวะเตยังปนเลเทติอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายาภามิโนปัสสิตวานิโรสันติเตสังอุปาทโมสุโคอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายาภามิโนปัสสิตวานิโรสันติเตสังอุปาทโมสุโคสัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเลเทวหังมริสเมนาติเมสังไสโย ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสักการังเอวเมไวโตตินังเปตนังอุปกัมปติ สิตังปฏิตังตุมหัง
อ่าเราแล่นนังคุมนี่ก็ได้
สาเปปุเรนตุสังปปะจันโตปรยะโตมณิโตติระโตยะตา
ไม่ทันแล้ว
เป็นยังไง
โลโควินาศาตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะวิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปัญจานิโยจาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังอายัญจโคตากินนาทินาสังกามิสุปฏิทิตาติการตังตายตานาโสอุปกัมปติโชยติธัมโมจาอาญานิตาสิโตเปตนะบุตตจักตาลาลาปาลัญจาภิกขุนามานุปตินังโปุญญังบาสุตังมนาปาคันติ
ตอนนั้นแล้ว
สาธุสาธุ
แล้วแล้ว
การทดสอบมาแล้ว
เขาเขา
โยโยเลยบ่
เอาเครื่องเอาใช่
ใส่เครียดบอกเลยว่าฮอดบ้านฮอดช่องมาเลย เขากินน้ำเด้อ
เอาเอา
เอาลูกเอา
รูปเพื่อนขึ้นไป
ยกขึ้นทับไปเลยบ่
ลวดปูนก่อนบ่
เออเนี่ยมันมัน
นี่
เออมันสิอยู่บ่สิเอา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 ปูนท่านั่นน่ะจะเอานี่เก่ง
ก่อนปูนชน
โอ้นี่มัน
เอาไปพุ่น
เดี๋ยวเจ้าเอานี่เดี๋ยวเอาน้ำ
เอาไปพุ่น
เพราะว่ามีมีถังอยู่ถังไม่ได้เอาลงเทเอาทั้ง
โอ้ได้
เทเอามัน
เทเอา
มีนั่นอยู่อันนี้ก็ถังมาเทแล้วได้มีถัง
ลง
หิวมาวัด
เจ้าเอาลงนั่นล่ะ
เอาสมปงสมปูน
น้ำอยู่เพื่อน
บอกอยู่ว่าว่าให้
ถามเบายาวไปดิ ไม่ถึงร้อยด้วยเมื่อวานเนี้ยว่าไม่เข้าตานี่หน้ามืดเลยนะ
ก็มันเก้า
มืดนะ
ก็มันเก้าสิบใช่ไหมล่ะเก้าสิบเก้าสิบห้ามันก็เกินแล้ว
ใช่ ใช่
<laughs> เกินห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียบร้อยวันหนึ่ง
โดนโดนตรง
ใบละพัน
โดนตรงโคราชใบหนึ่ง
ผมก็บอกอยู่
ยกคันเร่งไม่ทัน
ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
จากตรงโคราชอ่ะน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเรียบร้อยหนึ่งใบ
เพราะในกรณี
ประมาณร้อยสามตรงนั้น
ของไอ้เบ้าบุญเฮาผัดเบ้าเนาะผ้าบดลองเบิ่งฟ้าวเหยียบ ไม่ใช่ให้ท่าน
ของเบาบุญอ่ะสามใบ
สามใบ
สามใบครับ สามใบ
แวบแวบ
สามพันสระบุรีใบหนึ่งโคราชใบหนึ่ง
ไม่ถ้าถ้าเราถ้าไม่จ่ายทำไง
แล้วมาโดนกาสินในใบที่เก่าเลยกาสินที่เก่าเลย
ไม่สมมติว่าเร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 าไม่จ่ายนี่เป็นไง
เขาอายัดทะเบียนครับ
อาจจะตายแล้ว
ต่อทะเบียนไม่ได้นะ
โอ้
ต่อทะเบียนไม่ได้
แต่ไล่เนาะ
ไปลดเงินสดด้วยยังยังถ้าไปลดเงินผ่อนมันก็ยังยังพับจรวดปลาพุ่งได้ แต่ถ้าเป็นอ่ารถรถรถเงินสดเนี่ย เขาจะมีใบมาเลยภายในเจ็ดวันเนี่ยเขาจะมีใบ
ภายในเจ็ดวันด้วย
ครับเขาจะส่งมาเลยครับส่งไปที่บ้านเลยครับ
โอ้อันตราย
เขาจะส่งตามที่อยู่ในรถอ่ะเพราะว่ามันจะต้องพอปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นคอมพิวเตอร์เลยว่ารถคันนี้อยู่ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คนผู้ครอบครองชื่ออะไร
ไม่ถ้าของผมมันมีส่งมาบ้านโคกเลยเหรอ
คุณส่งจะส่งมาไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเนาะ
มันก็มันก็ลายแมปอยู่นะ
ทุกแมปไปแหละ ทุกแมป
ไม่ค่อยมาเว้ยห้าหกสิบเอง
ไม่เชื่อ
โอ้ยนี่ถามลุงเมฆนี่ไปด้วยกันตลอดเนี่ยไม่เคยขับเร็ว
ทาง
ตามไม่ได้เนาะเพราะว่าคนละประเทศเนาะ
ครับ ไปเก็บใครอ่ะนู่นนู่นไปเก็บเงินศาลภูมิอ่ะ
โอ้ยดูนะ ไปกับเราหนุ่มต้องห่วง หัวบนมือ
ลมขันตลอดพี่น้อง
อืมบ่ค่อยซีเรียสเนาะ
โอ้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ไม่ไม่พี่หาอยู่ร่มก่อนก็ได้นะพี่เพราะมัน
ร้อยแค่นี้ร้อยแค่นี้ทำมันกลัวแล้ว
ฮะไม่ผม
กลัวดำ
กลัวไม่กลัวพี่
ดำอยู่แล้วไม่กลัวหรอกแดดนะทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เขาบอกกลัวกองหลอนอย่างเดียวกลัวได้กองหลอนกองหลอน
กองหลอนไม่นี่ก็กองหลอนนี่
นี่กองหลอนกองหลอนบ้าน
เห็นเห็นไหมชุดเนี่ย
นี่นี่หัวหน้าได้นี่
นี่หัวหน้ากองหลอนจริงพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
เราเอาเอาเอาเรามาขาย
ไม่ต้องกลัวนี่นี่นี่ก็ลูกหลานกองหลอนน่ะไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอกฮะ
ว่าเขาได้หัวหน้าเรา
เมื่อกี้ผมเข้ามาผมเห็นผมเห็นที่พักกันแล้วไม่กลัวหรอก
ที่ไหน
นอกเนี่ย
ใกล้แม่พ่อไปอยู่นี่
ตรงเซโปเนี่ยมี
เซโปนที่ไหน
ไอเซเซอะไรตรง
เซโน
เนี่ย
โอ้มันเยอะอยู่ไม่ต้องกลัว
ผมอ่านภาษาผมอ่านภาษาเราก็ออกเหมือนกันนะ
ไม่ต้อง
ไม่ได้นะ
มันยังเยอะ
เห็นบ้านพัก
เห็นว่าพี่อยากนอนที่ไหนนะพี่วะพี่อยากนอนที่ไหน
บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้
ครับตาม เอฟ ซี ขอเลยบ้านต้นไม้
ถามว่าจันนอนได้ไหม
แล้วพี่เนาะแขกมาอื่นทั้งไก่มาทั้งที่
ผมนอนได้
แขกพิเศษว่าที่ให้นอนต้นไม้โอ้
ผูกผูกเปนอนก็ได้
ไม่ได้นะทำแบบนั้นน่ะตอนต้น ไปต้อนรับพี่มางั้นให้ถูกเพนอนมันว่าไงอ่ะ
พาผมมาเกี่ยวข้าว
เลย
ทัวร์ลงผมพอดี
มีที่จอดไหมรถทัวร์ๆใช่ก็ต้อนรับดีๆหน่อยก็นอนลงหลกโรงแรมอะไรงั้น
ขำๆครับขำๆขำ โดนล้อมเลยครับหมู่บ้านยูทูบเบอร์
อ่านี่หนีไม่รอดนะเจอเจอกล้องนะ
ไปห่มมาแล้ว
น่าจะขาดอยู่ประมาณ
แล้วเรียบร้อยเพิ่นเฮ็ด
แดดแห้ง โอ้ยร้อนครับ
นั่งหน้าตึงเลยอ่ะ
นี่ยังไม่ได้เริ่มเกี่ยวข้าวเลย
พอพบแค่ไปเรื่อยแค่ไปเรื่อยนะป่าช้านะ
ครับผม
อีกหน่อยจะไม่มีที่เผาแล้วมั้งดูแล้วนะ
ก็เยอะเยอะกว้างอยู่
เริ่มเต็มเลย
ใช่เริ่มเต็มแล้วมีทาง มีไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วมี
ให้คุณบอย
ปตทเหมือนเดิม
มึงคุณบ่ยังสูตรยังอีกอยู่เรือนอีก เนาะทางครูบาเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้ว
เรียบร้อยมีแต่มือเฮือนหมดแล้วเนาะอีกบาทหนึงบาทนี้ก็ได้ นอนอยู่มุกบ่ให้เจ้าคืนนี่
แม่
ฮอดจักโมงฮอด
ชั่วโมงสามสี่โมงนะบ่
โอ้โห นอนคนเดียวนะบ่ตื่น
คอยมา น้ำสมปอย
ล่างกันพี่ดำพี่ดำไปใช่
ไปไหนล่ะ
เอาหายโตแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนาะมาดังเถื่อที่
เออ เห็นยังไง
พี่ดำน้ำส้มปอย
สมปอยแล้วพี่ดำเด้อ
น้ำมนต์น้ำมนต์
รดน้ำมนต์ก่อน
แอบ
น้ำมนต์รดน้ำมนต์ก่อนครับ
คลายร้อนคลายร้อน
อืม
ใช่แล้ว
อ่าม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 า
ต้องใช้น้ำสมปอย
อ่าน้ำสมปอยเพิ่นบ่ฮู้เลยต้องว่าน้ำมนต์อืม
คิดดูทัก จัวจัว
อืม
วันนี้ขึ้นแล้วต้องวันแรกๆวันแรกวันแรกๆนี่
เออดังดังเกาะเลยนะ
เอ้าบุญเด้กินปือวันเขาถ่ายรูปกับอันนี้เนี่ยเอาถ่ายรูปกับไอ้เพิ่นนี่นะ
เออเออเออ
ยืนเฮียงกันกับของเตียงกับไอ้พี่พี่
มันต้องมาเข้ามันมาในพี่ตี้มันจังจังแจ้งมามามา
เก็บรูปให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ยอุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้โอ้ระวังลุงระวัง
เบิ่งเปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยนกันเข้าเดี๋ยวเข้าถ่ายน้ำเออหนึ่งสอง
ถ่ายถ่าย
มีแต่คนละรอ
ไปไปพี่น้องเรื่องว่ากันเนาะ
พี่น้องเนาะก็โอเคเนาะคลิปนี้ทางบ่จันก็ขอตัวลาก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
ขอบใจขอบคุณครับพี่ดำครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ลำและพี่น้อง
เด้อพี่น้องเนาะ
พี่ดำแล้วก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ครับผม
ครับที่ว่าเพิ่นก็ได้มาเป็นครั้งแรกนะครับที่ว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้มาเยือนปะทะปราสาทบ้านเฮาพี่น้องเว้ย
แม่
เนาะก็เป็นคนแรกเลย
มาก็มาเยือนภาษาเนาะ
ข้ามมานำอีกแล้วก็ได้
อ่ามากับมาแบบนี้เนาะแต่คราวหน้ามาก็ไม่ต้องมากันแบบนี้เนาะพี่เนาะ
ไม่ไม่
มาเที่ยวดีกว่าเนอะ
ไม่อยากจะมาครับไม่อยากจะมาครับแบบนี้ไม่อยากจะเจอแล้ว
ถ้ามาก็ต้องมาเที่ยวมาอะไรให้มันนี่กว่า
ใช่ครับ
มาแบบนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ทำไงได้เนาะ
ใช่
มันธรรมชาติมันเกิดขึ้นแล้ว
มันเกิดขึ้นแล้ว
ต้องช่วยๆกัน เป็นไงบ้างพี่ธรรมชาติ
สุดยอดครับ
สุดยอด
บ้านยูซูเปอร์
พอแล้ว
เล่นนาเฮาน่ะ
เนี่ยนั่นนั่นนาผมนี่นี่พี่นู่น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 
อ๋อ
นี่
เอาเกี่ยว
อ๋อนานา
ที่ผมเกี่ยวข้าวอ่ะ
ที่ผมเห็นนานี่มันจะเรียบกับถนนทางเข้าบ้านนะ
พอแล้ว
หมู่บ้านยูทูบเบอร์ทางเข้าอย่างโลกพระจันทร์เลยครับ
พอแล้ว พี่กองร้อนมาแล้ว เพราะว่าเพราะว่าเขาทำแบบทดสอบช่วงล่างรถไงแบบว่าแหนบแหนบมันดีเปล่า
จีอะไรรถประเทศลาวสิบ่ได้ขายนะ
อืม
ผลิตมามีบ่
เป็นไงบ้างถามจริงความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็มีตื่นเต้นบ้าง
นะ
นะครับตื่นเต้นหน่อยก็นั่นนะก็
แปลกๆไหมพี่
แปลกๆข้ามมาครั้งแรกครับ
อ๋อ
เคยดูแต่เจอแต่เวลาเขาเผาเออป่าช้าเป็นแบบนี้แบบนี้
อืมที่ประเทศไทยไม่มีอะไรแบบนี้
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อ
มี
มีแต่เข้าวัดหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ตามชนบทผมไม่น่ามีหรอกครับ จะเดี๋ยวนี้มีวัดเขาก็เผามีเมนมีอะไรครับมีเมนหมดแล้ว
ใช่ใช่
ตามต่างจังหวัดทางภาคอีสานนี่ก็เขาจะมีเมนหมดแล้วนะครับ
ใช่ใช่
มันจะไม่มีแล้ว
อยู่ฝั่งลาวก็
กระดูกนี่เขาเก็บเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาไม่ได้ไว้อย่างนี้พอเผาตรงไหนก็ต้องเอาไว้ตรงนั้นใช่ไหมที่เนี่ยเผาตรงไหนก็ไว้ตรงนั้น แต่ที่ไทยเนี่ยคือเผาปุ๊บก็เก็บเก็บธาตุเก็บกระดูกเก็บอะไรทุกอย่างปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเอาไปไว้วัดหมดห่อผ้าใส่โกศมีโกศใส่แล้วที่เหลือก็ใส่ห่อผ้าแล้วก็ ไว้ที่วัด
ใช่ใช่
เป็นโกศทำ
เพราะว่ามันมันมันเป็นเมนมันเผาที่เดียวเนาะเราไว้ที่เดิมไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าแต่อันนี้มันมันแบบว่ามันเป็นดินว่างเปล่าอย่างนี้ก็ทิ้งไว้ตรงไหนตรงนั้นเลยประมาณนี้แหละ ก็ยังก็ยังแบบนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเผาเป็นเมนแบบอยู่เหมือนฝั่งไทยก็มีแต่อยู่ในเมืองใหญ่ อ่าแต่อยู่ ตามชนบทตามบ้านนอกแบบนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ครับ
ก็มันมันมีแบบว่าสมมติว่ามีแบบว่าเออ มาสร้างอย่างหมู่บ้านในหมู่บ้านเนี้ยมีวัดใช่ไหม สร้างเมนเนี่ยผมว่าผมก็ดีนะ
โอเคโอเค
มาก่อน
ครับไปเดี๋ยวต่อกันเดี๋ยวไป บ้านบาบุญไปทานข้าวทานน้ำนู่นเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาส่งถึง บ้านโอ้ถึงป่าช้าเลยเนาะ
ได้ลายเนาะครั้งแรกใช่ไหมเนาะมา
แต่ว่าสุดพิเศษ อ่าไอ้เพื่อนพี่น้องเนาะ
จังหวัดนี้
ปทุมธานีครับ
ปทุมเลยแถวคลองสองคลองสามแถวเฮาอยู่ก่อน
ขอบใจขอบคุณทั้งที่ลำนี่แหละพี่น้องเลยคือว่า
มาฝึกตัวเหนียวเนาะโดยป่าช้าเดี๋ยวเฮาจบไปที่อยู่ป่าช้าเรียบร้อยแล้วก็ อ่าสิเมื่อต่ออยู่เฮือนเพิ่นแหละเพิ่น ก็หาปลาข้าวปลาปลาสู่แขกสู่คนกินแล้วก็มีสูตรมีหยังต่างๆแหละตามฮีตของบ้านเมืองพี่น้องเนาะ ใส่แว่นไม่เป็นอย่างนี้ตาดำนะ เอานอนบ่เต็มอิ่ม
ไม่ใช่ตาขาวครับ
ฮะ
ไม่ใช่ตาขาว
ผม
ตาขาวคือว่าบุญบอก
ผมไม่มีตาขาวเชื่อเหอะ แข่งกันเลยเรื่องผีเนี่ยผมไม่กลัว อ่านี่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 
กลัวผีครับ
คนกลัวผีนี่
ไม่ได้
ที่หนึ่งในทีมงาน
เป็นเจ๊ก็อย่างนี้แหละเป็นเจ๊ก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา เป็นเจ๊ เจ๊จัน
เออ เออ โอเคไปเดี๋ยวเมื่อเฮือนต่อเนาะอยู่ดีมีแฮงบัดจุกูจุคนฮอดเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อไป อ่า